สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับช่อง taladnatvintage นะครับก็คลิปนี้ พามาดู tuner นะครับ tuner ตัวนี้ tuner ก็เป็นวิทยุบ้านนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยว บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่ามันต้องต่อขยายนะครับ ตัวนี้ ต่อเข้าขยายเสียงนะครับเป็น Onkyo นะครับ Onkyo ก็เป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้ดิจิตอลรุ่น T-404 นะครับเขาเขียนบอกไว้ตรงนี้นะครับ T-404 นะครับ ก็หน้าจอก็สวยงามนะครับรุ่นนี้เสียงดีครับเสียงก็ คล้ายๆเป็นรุ่นอนาล็อกเลยนะครับเสียงมันจะ ใหญ่ๆ นิดหน่อยนะครับแล้วก็เสียงดีนะครับรับดี ก็คือปัญหาที่เสียนะครับ ก็คือ ลูกค้าเขา เคยส่งซ่อมมาก่อนนะครับอาการก็คือ ช่องมันนะครับช่องมันวิ่ง ไม่ล็อกนะครับแล้วก็ มันเป็นสาเหตุให้เวลาเราเปิดนะครับ ก็ตัวเลขกับสถานีไม่ตรงนะครับเนื่องจากมีอุปกรณ์นะครับเสื่อมนะครับของระบบภาควิทยุนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่จะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอะไรมันถึงจะหายนะครับก็ตามที่ ผู้ซ่อมนะครับเขาแจ้งมาก็เขาส่งไปนะครับ น่าจะเป็นอมรหรืออะไรเนี่ยนะครับแล้วก็เขาใช้วิธีปรับจูนนะครับปรับจูนซึ่ง จริงๆการปรับจูนบางเครื่องใช้ได้นะครับแต่บางเครื่องก็ไม่อยู่นะครับซึ่งตัวนี้ ปรับจูนไม่อยู่เนื่องจากอะไรอุปกรณ์มันเสื่อมเกินนะครับมันเสื่อมเกินนะครับเขาซ่อม ก็จริงๆวิธีนั้นก็ใช้ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เสมอไปนะครับที่ว่าการปรับอย่างเดียวแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับ อุปกรณ์ภายในด้วยว่าเสื่อมหรือไม่เสื่อมนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ ผมรับมานะครับก็เช็คดูอาการนะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนอะไรนะครับ อันนี้ที่ท่านเห็นนี่ก็คือสภาวะที่มันทำงานปกตินะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับครับท่านผู้ชมครับก็อันนี้สภาวะปกติที่มันใช้งานได้ปกตินะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ช่อง RF โหมดเนี่ยนะครับมันจะเป็น DX นะครับ มันจะเป็น DX กับ Local นะครับก็คือขึ้น DX นี่คือ รับสถานีไกลนะครับ Local ก็สถานีใกล้ๆวิทยุชุมชนอะไรประมาณนี้นะครับก็ขึ้น DX ก็ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็ Stereo Mode นะครับจะเป็น Auto นะครับ ส่วน ถ้าเป็น Mono นะครับเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ อันนี้จะเป็น Mono นะครับ อันนี้เป็น auto นะครับ auto มันจะมีไฟสเตอริโอนะครับ เนี่ยนะครับสเตอริโอนะครับ อันนี้สภาวะปกตินะครับ จูนนะฮะมันจะต้องมี เป็นขีดบอกระดับสัญญาณนะครับสัญญาณอันนี้เป็นสัญญาณวิทยุนะครับแล้วก็ muting นะครับ FM muting มันจะต้อง on นะครับถ้า FM muting นะครับเป็น off ก็คือเป็น mono นะครับ แล้วก็ไฟสเตอริโอต้องติดนะครับอันนี้ผมเปิดอยู่ที่ช่องนะครับ88 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สภาวะปกตินะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ memory นะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญนะครับ memory มันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ memory ได้หลายช่องเลยนะครับส่วนตัวนี้ อันนี้สภาวะปกตินะครับซึ่งตอนนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับซ่อมเสร็จแล้วแต่ทีนี้ก็จะมา อธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าตัวนี้ซ่อม ยังไงนะครับ แล้วอาการมันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวมา ดูกันต่อนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับอาการเสียแบบนี้นะครับ ก็คือ เปิดแล้วมันไม่ตรงช่องแบบนี้นะครับหรือว่ากดสแกนแล้วมันไม่ล็อกช่องนะครับ ก็คือ กรณีถ้าเปลี่ยนอะไหล่นะครับอะไหล่เนี่ยจริงๆมันต้องใช้อะไหล่แท้เดิมนะครับอะไหล่ของแท้เลยเพราะว่า ไอ้พวกดิจิตอลเนี่ยมัน sensitive มากนะครับ มันจะต่างจากพวกมือหมุนนะครับไอ้มือหมุนเนี่ยมันค่าผิดพลาดมันได้แต่ตัวเนี้ยค่าผิดพลาดมัน ต้องน้อยมากๆเลย 1% อะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าไอ้อนาล็อกแบบมือหมุนเนี่ยอันนั้น 5% ได้นะครับฉะนั้น ค่าผิดพลาด มันต้องต่ำมากๆทีนี้อะไหล่ที่เอามาเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันมันไม่มีขายนะครับอะไหล่ของแท้ของ แบบเกรดดีเกรดของมันเลยนะครับฉะนั้น มันก็เลย ต้องแก้ปัญหาไปนะครับแก้ปัญหาไปก็เลย ต้องหาอะไหล่นะครับอะไหล่ที่อะไหล่เทียบนั่นเองนะครับแต่ว่าอะไหล่ก็ต้องหาที่เกรดดีแต่ว่าไม่ใช่อะไหล่เดิมนะครับไม่ใช่อะไหล่เดิม คราวนี้มันก็จะมีปัญหานะครับมีปัญหาก็คือ เวลาเปิดฟังนะครับ ก็คือ ถ้าเรา เปิดนะครับหมายถึงว่าเราปิดทิ้งไว้นานๆนะครับเปิดหมายถึงว่าปิดวันนี้พรุ่งนี้มาใช้อะไรประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆคือเครื่องเย็นนั่นเองนะครับก็จะต้องรอนะครับ รอสำหรับตัวนี้รอประมาณสัก5นาทีนะครับไม่เกินนะครับแล้วก็ระบบ สเตอริโอ muting อะไรทำงานปกติแล้วก็ใช้ยาวไปเลยทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ มันก็จะไม่ เสื่อมแบบเดือนหนึ่งแบบที่ ตอนที่ลูกค้าก็แจ้งมานะครับไปซ่อมแล้วก็เดือนก็เป็นอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้จะไม่เป็นแล้วเพราะว่าผมเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะต้องแบบนี้นะครับจะต้องเปิดเราต้องรอนะครับรอเพื่อให้ อุณหภูมิมันได้กับอะไรใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นถ้ามันอยู่ในสภาวะที่ทำงานมันก็ทำงานได้ฟังทั้งวันอะไรทุกอย่างปกติทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ คือแจ้งกันนะครับ ในการซ่อมแต่มันไม่แบบนี้ทุกเครื่องนะครับผมบอกเลยนะครับเป็นบางเครื่องถ้าบางเครื่องเนี่ยถ้าสมมติว่า มันไม่อยู่จริงๆนะครับปรับจูนไม่ได้จริงๆมันก็ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับซึ่ง มันก็แต่ละเครื่องมันก็ปัญหาต่างกันความเสื่อมต่างกันนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยแต่เครื่องเนี้ยนะครับ วิธีแบบนี้ แต่ว่า อันนี้เป็นแนวทางซ่อมผมนะครับ ก็สำหรับช่างอื่นเขาอาจจะมีวิธีที่พลิกแพลงแล้วก็อาจจะซ่อมดีกว่านะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละช่างนะครับแต่ของผมก็ใช้วิธีนี้นะครับก็แจ้งทางลูกค้า อะไรให้ทราบก่อนแล้วก็มันก็ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีซึ่ง ตอนแรกเนี่ยเราใช้ได้นะครับใช้ได้เราก็ถ้าเกิดเรา เปิดตอนแรกนะครับมัน muting ยังไม่ทำงานไฟสเตอร์ไม่ติดนะครับเรากดเป็น mono นะครับเป็น mono มันก็สามารถฟังได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าไฟสเตอร์ไม่ติดนะครับแล้วก็เสียงก็ อาจจะเบาลงกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับแต่พอ สัก5นาทีนะครับทุกอย่างมันทำงานพูดง่ายคือต้อง warm เครื่องนะครับ warm เครื่อง อย่างกับเครื่องหลอดเลยนะครับที่ว่าต้องเปิดทิ้งสักพักหนึ่งเสียงมันจะดียิ่งร้อนยิ่งดีอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ ข้อจำกัดมันอยู่ที่อะไรนะครับสำหรับตัวนี้ก็ผมได้ทำการซ่อมแล้วก็อันนี้ดีสุดแล้วนะครับซ่อมแบบนี้นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกเครื่องนะครับมันแล้วแต่เครื่องนะครับก็อันนี้ทางเจ้าของเครื่องหรือ ท่านผู้ชมท่านใดก็มีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับก็เราก็ต้องลองนึกดูนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอามาใช้มันก็ต้องซ่อมแบบนี้นะครับแต่ว่า ถ้าเรา ไม่ต้องการซ่อมหรืออะไรก็อันนั้นก็เปลี่ยนเครื่องไปอันนั้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ท่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา ลอง ให้ท่านดูนะครับหมายถึงว่า หลังจากนี้ผมก็เปิดให้เครื่องมันเย็นก่อนนะครับปิดเครื่องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ จะมาจับเวลาให้ท่านดูนะครับมันจะไม่เกิน5นาทีนะครับทุกครั้งนะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าเราทราบมันแล้วเราก็อาจจะใช้งานได้อย่างแบบเข้าใจนะครับเพราะว่า บางทีถ้าเกิดเราไม่เข้าใจมันอะไรประมาณนี้นะนึกว่ามันใช้ไม่ได้ไม่อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ในการเปิดในการใช้งานนะครับก็ผมก็จะถ่ายให้ดีให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะ จับเวลาให้ดูนะครับว่าถึงทีแล้วมันก็จะทำงานปกตินะครับเพราะว่าหลังจากทำงานแล้วท่านฟังไปเลยนะครับทั้งวันเล่นได้ทุกอย่างนะครับระบบมันก็คือปกติ 100% เลยนะครับเปิดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับข้างในมันค่อนข้างร้อนด้วยนะครับเพราะว่า ภาคจ่ายไฟมันค่อนข้างจะร้อนนะครับตัวนี้มันเลยมีปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แต่อะไรที่ผมเปลี่ยนเป็นอะไรดีครับแต่ไม่ใช่ของเดิมมันฉะนั้น ในเมื่อเราใช้อะไรที่ไม่ใช่ของแท้เดิมมันนะครับไม่ใช่สเปคเดิมมันนะครับมันก็มีผลข้างเคียงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับแม้กระทั่งรถยนต์หรืออะไรนะครับเราใช้อะไรเทียบนะครับ ก็มันก็ต้องมีผลข้างเคียงนะครับแม้กระทั่งร่างกายของเรา เรา กินยารักษาโรคโน้นโรคนี้นะครับมันก็มีผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นกฎของธรรมชาติของโลกนะครับ โอเคครับครับท่านผู้ชมครับก็มาดูตอนใช้งานนะครับอย่างที่บอกแจ้งไปนะครับว่าการซ่อมเนี่ยนะครับมัน ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วก็อะไรไม่ใช่อะไรแท้เดิมนะครับฉะนั้น มันก็มีผลนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับมันประมาณ5นาทีนะครับมัน ระบบมันจะทำงานเต็มที่ระบบทำงานเต็มที่นี่หมายความว่าระบบ muting ทำงานนะครับแล้วก็ไฟสเตอริโอทำงานปกติแล้วก็ ปุ่มฟังก์ชันทุกอย่างนะครับใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับแต่ว่าถ้า เรา จะใช้งานเลยนะครับใช้ได้แต่เป็น mono นะครับโดยปุ่มนี้นะครับเนี่ยนะครับ muting เนี่ยนะครับเรา ฟังเป็น mono ได้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอ5นาทีถ้าระบบมันทำงานเต็มที่แล้วนะครับ ก็เราก็กดเป็นสเตอร์ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดู อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ลอง ดูเวลาที่ผมตั้งไว้นะครับก็5นาทีนะครับมันก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ ทุกอย่างนี่นะทำงานได้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับหลังจาก5นาทีไปแล้วนะครับมาดูกันเลยครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย สมมติว่าเราเปิดทิ้ง หมายถึงว่าเปิดใช้งานแล้วก็ ในช่วงระยะเวลานานๆนะครับ ข้ามวันอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าทิ้ง ช่วงชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้ช่องก็คือช่อง88นะครับเดี๋ยว พอมันทำงานปุ๊บนะครับระบบมันก็จะ ขึ้นมานะครับขึ้นมาในที่นี้หมายความว่าไฟสเตอริโอนะครับแล้วก็ muting ก็จะทำงาน ตัวนี้ผมตั้ง muting ไว้ที่ on นะครับท่านผู้ชมครับ ลองดูนะครับนี่นะครับ muting ผมตั้งเป็น on อยู่นะครับฉะนั้นตอนนี้ muting ทำงานนะครับ muting ทำงานระบบยังทำงานไม่เต็มที่ฉะนั้นยังไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น mono นะครับเสียงก็จะออกมาครับ
พูดมามันไม่สอดคล้องกันนะฮะมันทำให้คนมีเวลาคิดอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะฮะผมก็นะฮะเขาเขียนมาในลักษณะทำนองแบบนี้ความจริงแล้วมันอาจจะมีความละเอียดอะไรกันมากกว่านี้นะครับ
อันนี้นะครับผมถ้าจะฟังเลยก็กดเป็นโมโนฟังได้นะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะรอเป็นให้มันสเตอริโอขึ้นเลยนะครับ ก็นับดูเวลาไปนะครับว่าตอนนี้มันถึง5นาทียังนะครับพอถึง5นาทีปุ๊บ ระบบก็จะตัดเข้าไปที่เป็นระบบสเตอริโอเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมสังเกตดูที่หน้าจอนะครับ
ขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับคำว่าแคลอรี่เนี่ยก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปเข้าสู่ร่างกาย มันก็จะแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานใช่ไหมครับ ขับเคลื่อนร่างกายให้เคลื่อนไหวก็เหมือนรถเติมน้ำมันน้ำมันก็คือแหล่งพลังงานมาขับเคลื่อนรถให้มีการเคลื่อนไหว แต่ถ้าอาหารที่เรากินเข้าไปนั้นไม่สามารถเผาผลาญเป็นพลังงานได้หมด มันก็จะถูกเก็บสะสมไว้ในรูปลักษณ์ของไขมัน และก็สะสมไว้ตามอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นที่ใต้ผิวหนังในเส้นโลหิตหรือว่ารอบอวัยวะต่างๆ
ท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ พอครบนะครับไฟสเตอริโอมันก็จะติดนะครับแล้วก็ตรงสัญญาณนี้มันจะขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ Muting on ก็ทำงานนะครับตอนนี้อยู่ในโหมด Muting นะครับก็ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับ
10% ครับ มากกว่าการ ซะอีก
ของเชื้อ
อีกคนหนึ่งเนาะก็คือเป็น
มีสุขมีทุกข์
สเมียค่ะ
ค่ะมันเป็นยังไงคะอธิบายนิดนึงค่ะไอ้แปปสเมียร์เนี่ย
ก็คือวิธีการตรวจเหมือน HPV DNA ค่ะก็
ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าตอนนี้มันทำงานสมบูรณ์และหลังจากนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับก็คือเปิดทั้งวันทั้งคืนอะไรมันก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบสเตอริโอ muting อะไรก็ทำงานปกตินะครับอันนี้เป็น mono นะครับไฟสเตอร์ก็ดับอันนี้เป็นสเตอริโอนะครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็อย่างที่แจ้งปัญหานะครับก็เปลี่ยนอะไรไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับ stereo tuner Onkyo นะครับ T-404 นะครับของลูกค้าส่งมาซ่อมจากกรุงเทพนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ